นะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานิตาภูตานิสัมมา สุวัติโหนตุยานิตาภูตานิ นิโวมานิวายานิวาอันตาริเกตาตังคาตังเทวมานุสโภโชตัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมวาจาตานัง จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาปตานันจะ อาละปตานัง ทีฆรตัง หิตายะ ซึ่งมัตตกภัตตาหาร บ้านใหม่หนองเลิง ธรรมวาจา เจดีย์ทราย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทะลังเอวะเมวะปะเมวะสัมมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆโตยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ โรโควินายังปะสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมัง ตุสัพพะวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะ นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สุขังพลัง
ธรรมศีลวาทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนาหิ ปะปะโนธัมโมอะปะมาโนสังโฆปะมานาวันตานิ นิยาหิเวเจกาสตาปฏิวันนานาภิสารปริตังอุเทตัญญาจักขุมาเอกราชาหริสวันโน พระโสตายาจาวินาสเมนโต นะโมอะระหะโต สัสมา ยาลาสสารตนะตยาสสะทุตังนะโมมาตาปุถะสะตัสสะวะทุกขะปะเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปุถะจะ สังเอตัมมังคารามุตตมังปฏิรูปเทสาวะโสจะบุเพจะตาโตจะเอตัมมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสะนานันจะธัมมจริยาจยะตกานันจะสังฆโห อานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคโหรัมมาสเก รัตนังปานิตานาโนสมังอาทิตาตาคเตนะหิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโต สังอามาสัจเจนะสุวัติโหโตเยสุปโยตามานัสสะธัมเมนะนิกามิโนโคตามาสสะนามิเตมะสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติปันโนภะคะวะโต ปันโนภะคะวะโตปันโนภะคะวะโต ยะตินันจตาริปุริสยุคานิอาตปุปะทักขินัง ปณิทิเตปะระ สากยานังนันทิวัตโน จโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน เกสีเส
เอวันจังวัน พระบาทแก้วกุมาร ผู้โตจากทุกบ่ตกจากร้านสู่นิรปาน สวรรค์เจ้าห้อง สวรรค์เจ้าห้อง จากในรถผม ราชนาไทยประกาศขอเข้ามาไปยังเจ้าบ้าน แต่คนเป่าโน้จะได้ ได้นำเอาพระราชาคต ที่ของผู้ใหญ่เป็นในการนั่งไหลที่แก่ ขอพระเจ้าจงได้โปรดเมตตา อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานเด้อให้ลูกให้หลานก็ขอว่าเพิ่มบุญบารมี การปกป้องปกปักรักษาอย่างที่เป็นเรื่องเชียงทาง ก็จะเป็นเจ้าภาพมาหลายเจ้าเจ้าแต่ก็จะเป็นเรื่องบารมีปกป้องปกปักรักษาลูกหลานให้มีดีมีสุขเด้อ ครับรับตัวไปที่ได้ชัดเจนนะครับนะ ครับในช่วงนี้นะครับออกกำลังกายกินห้องต้นกลางห้องมืออยู่เสมอตัวภารกิจเรื่องแรกของท่านกับปูนสุภาพตั้งแต่ ในค่ำคืนที่ผ่านมา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ก็เป็นพุทธวิญญาณของคุณแม่ทิพวรรณวงศ์จันทร์ที่สู่สู่สวรรค์ สู่สวรรค์ก็คือปะปนกันไป วันใดวันหนึ่ง แต่เราก็ยังไม่จากกัน ดีแต่โปรดคิดดีทำดีต่อการดูเนือง เพราะโอกาสที่เราจะได้อยู่ร่วมกันนั้น ในวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดเป็นวันที่ประเสริฐที่สุด ควรที่ทำความดีต่อกันไว้ประพฤติดีประพฤติชอบคิดดีคิดชอบต่อกันไว้ สิ่งความดีเหล่านี้จะยืนยาวและยาวนาน โลกที่สาม เพิ่มพูนความดีให้กับญาติพี่น้อง เพราะเราได้สร้างเสบียงบุญเพียงสร้างเสบียงธรรม ไว้ยามเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้วนะครับ บุญเหล่านี้จะหายไปไหน ก็จะมีขบวนหลายท่านนะครับ ยังคงเสียที่ กิจการกิจการฌาปนกิจศพยังฌาปนสถานแห่งนี้ กองทุนที่หกเป็นกองทุน บำรุงสุขกลางครับ ครับ แต่บางครั้งก็อาจจะมีพายุมีลม ผู้นำชุมชนท้องที่ คำสั่งคำสอนที่คุณแม่เคยได้สั่งเสียลูกหลานไว้ สิ่งใดที่เคยพลาดพลั้งทำให้ลูกหลานเกิดความเสียอกเสียใจบ่ถูกต้องประการใดจงได้โปรดอโหสิกรรมแด่คุณแม่ สิ่งใดไม่พับพังโตสัง เต้าเหล่าหลาน ญาติพี่น้อง และแขกผู้มีเกียรติ ที่ได้ท่านสามารถบอกกล่าวได้โดยตรง ครับวางเลยครับวางข้างล่างที่รถของคุณแม่ก็ได้ครับ ครับหลังจากนั้นก็คงจะได้ขอฝากขอเฮงทั้งลูกทั้งหลานทั้งที่อ้ายพระพุทธราชวรช่วยกันเอานำดอกไม้ต่างๆขึ้นไปประดับไว้บนเมรุพร้อมด้วยร่างอริยวิญญาณของคุณแม่ครับ พวกผมจะได้อิ่มพรมในการจัดการจัดงานตั้งต้นเป็นกุศลต่อคุณแม่ที่ประวันบุญครับในครั้ง บ่สามารถได้ มากล่าวความอัดอั้นตันใจ ที่ได้สูญเสียบุพการียังปฏิบัติไปโดยการที่พ่อบูชาด้วยลูกหลานขอกราบมาภายในโอกาสนี้ เพื่อคุณแม่รอไทยครับ และก็ยังต้องเรียนชมวัดบ้านของเป็นครอบครัวเราจะเป็นหน้าเดชาจะทำความสะอาดร่างและดวงวิญญาณของคุณแม่โดยตรงครับ หลังจากที่ท่านได้ดูแลบริการทำความสะอาดของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยเรียนเชิญท่านได้ลงมายืนอยู่ของจากบันไดทางลงเพื่อได้กราบขอบคุณแก่ผู้ได้ให้เกียรติมาวางดอกไม้จันทร์ทางอากาศกันใจของคุณแม่ โปรดต่อน้องเรียนไปยังทางสามารถคิดเอาจากใจของคุณแม่จะได้ยังคิดไปนะครับ กราบขอบคุณเปิดเสียง กับใจ น้ำตาไหล รินลึกตกตะกูล กราบวิงวอนเทพไทยให้แม่ฟัง น้องหยุดเดินดวงใจหลับ น้องดวงจิตโยกแยกแก่คุณผล ความใฝ่ฝันมั่นหมายสลายลง น้องเจ็บตรงใจเรื่องหน้าเพียงหน้าตาย ขอจงสู่สุคติสู่ที่ชอบรังสรรค์ เมื่อเจ้าพบประสบรักผู้รักมัน รักผูกพันทุกช นิราชรา มีอายุยืนยาวไปนั่งฝั่งสังกลาง ตอนเป็นกลาง แล้วขึ้น บุญ ครับขอเป็นเรื่องทาง เดี๋ยวจะก็สร้างบริษัทมาวางบทให้สอนเราจากต่อก่อนที่จะปฏิบัติมาในครั้งนี้
สมานันตระปัจจโย สนปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิจจโยอาเสนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปัส